มึงเคยได้ยินเรื่องคดีสมคิดพุ่มพวงนี้ไหม สมคิดถูกยกเป็นนักโทษชั้นดี สี่ ปีซ้อนก่อนฆ่าซ้ำ มันน่าคิดนะ ว่าคนทำดีจนได้ลดโทษ ทำไมถึงกลับไปฆ่าคนได้อีกทันทีที่ออกมา เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่เราเห็น สมคิดถูกปล่อยตัวหลังติดคุก สิบสี่ ปีจากคดีฆ่า ห้า ศพ ออกมาไม่ถึงครึ่งปี เขาก็ก่อเหตุฆ่าอีกเป็นรายที่ หก นักจิตวิทยาชี้ นี่คือพฤติกรรมของพวกต่อต้านสังคม คนกลุ่มนี้ปรับตัวแสดงพฤติกรรมดีเพื่อลดโทษ โดยไม่สำนึกผิดจริง พวกเขารู้ว่าต้องทำตัวยังไงให้ดูดี เพื่อให้เรือนจำเชื่อใจแล้วปล่อยตัว สถิติชี้ นักโทษคดีรุนแรงพ้นโทษก่อเหตุซ้ำ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคสสมคิดจึงเป็นบทเรียนให้ทบทวนการประเมินนักโทษชั้นดี บางทีเราอาจมองแค่พฤติกรรมภายนอกมากไป การเปลี่ยนแปลงจากภายในนั้นซับซ้อนกว่าแค่การทำตามกฎ ถ้าชอบกดติดตามไว้ มีอีกหลายเรื่องจะมาเล่าให้ฟังต่อ